ที่พูดนี้รู้เรื่อง TripAdvisor ใช่ไหมครับ มีใครไม่ทราบบ้างครับยกมือขึ้น ถ้าไม่ทราบกระซิบถามเพื่อนนะฮะ ให้ดาวเดียวเป็นคุณคุณทำไง ช่วย พวกคุณเล่น TripAdvisor อยู่คุณทำไง ใครอยู่โรงแรมบ้างครับ ช่วยตอบหน่อยคุณไม่ได้อยู่โรงแรม อยู่โรงแรมไหมฮะ อยู่โรงแรมหรือเปล่า คุณคิดว่าคุณจะทำยังไง เขียนดีหมดอ่ะแล้วให้ผมดาวเดียวอ่ะ ผมเขียนจริงๆแล้วข้างล่างนี้เนี่ยนะครับ มันมีคำว่า compliment reviewer หรือเขียนคำว่า problem with review คุณคลิกเข้าไปเลย นะฮะ ผมก็คลิก problem with review เข้าไปเลย มันจะตรงมาที่ TripAdvisor จะมีคนดูแลอยู่ TripAdvisor ก็จะ ผมก็เขียนไปเลย บอก เอ้ย you ดูให้หน่อยเถอะ ผมคิดว่าเขาคลิกผิด และเป็นจริง ๆ ด้วยนะฮะเขาคลิกผิดแน่นอนเลย เพราะเขาเขียนว่าดีนู่นดีนี่ แต่ให้ terrible เป็นไปได้ยังไง พอผมส่งไปให้ TripAdvisor TripAdvisor ให้เขียนไม่เกิน 200 200 alphabet นะฮะ ผมก็เขียน something wrong with this, everything is perfect, but we get terrible นะ TripAdvisor อ่านดึงออกให้เลย อันนี้ไม่มีแล้วนะฮะในเว็บไซต์ผม ถ้าคุณไม่ดูคุณเสียเลย ranking ของคุณก็จะตก อันที่สอง คุณทราบไหมครับว่าคุณสามารถที่จะคุยกับ คนเขียนรีวิวได้ คุณเคยเขียนขอบคุณเขาไหม คุณสามารถคลิกเข้าไป และเขียนขอบคุณว่าขอบคุณมากนะ ที่คุณเขียนรีวิวให้ คุณลองไปเล่นดู อันที่สาม ผมเคยมีรีวิวหนึ่ง เขาบอกว่าโรงแรมดีที่ดีทุกอย่างยกเว้นทัวร์ ที่โรงแรมไม่ดี แล้วก็ให้ผม terrible ผมก็เขียนไปก็คุยกับเขาดีๆ เลยบอกคุณครับ ของคุณเนี่ยชอบโรงแรมเรามากแต่หนึ่งทัวร์ไม่ใช่ทัวร์ของเรา สองที่คุณเข้าใจผิดเนี่ยทัวร์นี่เป็น private tour นะฮะถ้าเทียบกับ ทัวร์อื่นๆ ไม่ได้แพงกว่าอย่างที่คุณคิดเลย อย่างนู้นอย่างนี้ผมก็เขียนให้อธิบายไป แล้วก็บอกว่าขอความกรุณาคุณช่วยถอนให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าคุณเขียนอย่างนี้เนี่ยทำให้ ranking ของเราตก เขียนไปอย่างนี้โต้ตอบอยู่สองสามที แล้วเขาก็อธิบายมานะเขาก็บ่นว่าไอ้ทัวร์อย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็อธิบายไปอีกที นะฮะ แล้วผมยังบอกเลย ถ้า you ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยว I จะสแกนโบรชัวร์ของทัวร์อื่น ๆ ไปเปรียบเทียบให้ you ดูเลยว่าที่คุณบ่นว่า overcharge เนี่ยมันไม่จริง สุดท้ายเขาถอนนะฮะ เพราะนั้น terrible โดนถอนได้ คงทราบนะครับ <coughs> ก็มีเรื่องของ TripAdvisor นะครับ ที่เป็น Case Study อันที่สองที่คุณไซมอนบอกผม แต่ผมยังไม่ได้เล่น Google Places แรงมาก ๆ คุณไม่ว่าคุณจะทำทัวร์ทำสปาทำโรงแรมทำอะไรทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นถ้าคุณไม่ใช่เก่งไอทีเหมือนผมนะฮะ ไม่ต้องทำเอง หาคนช่วย ผมก็หาคนที่เก่งไอทีหาเพื่อนที่เก่งไอทีทำ Google Places คุณดูสิ ผมเผลอนิดเดียวอะปิงนคราบูติกโฮเทลแต่เว็บไซต์ไปนู่น onestop เชียงใหม่ .com เห็นไหมฮะ ถ้าคุณไม่ใส่ใจนะครับ ลิงก์ของคุณมันจะไม่มาที่เว็บไซต์คุณ บังเอิญสมมติว่าคุณต้องการไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับ คุณก็พิมพ์คำว่าเชียงใหม่ แล้วคุณอาจจะอยากจะอยู่ boutique hotel คุณเนี่ยพิมพ์บอกว่า boutique hotel in เชียงใหม่ใน Google มันก็จะ Google Map ขึ้นมา Google Place ขึ้นมา เสร็จแล้วเขาอุตส่าห์เจอโรงแรมคุณแล้ว แต่ดันเป็นเว็บไซต์คนอื่น พอคลิกเว็บไซต์นี้โดน 20%แน่นอนทำไมคุณไม่พยายามให้มาเว็บไซต์คุณล่ะ คุณต้องพยายามดึงให้เข้ามาเว็บไซต์ปิงนคราให้ได้นะฮะ คุณต้องพยายามดึงเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องมอนิเตอร์เอง ตรงนี้ผมไม่รู้ผมก็เลยไปขอเพื่อนช่วยหน่อย เอ้ย you เอาไงดีวะทำไมชื่อโรงแรม I ดันเป็นเว็บไซต์อื่น เป็น OTA อื่น ก็สามารถจนตอนหลังก็ได้เป็นเว็บไซต์ของเรา ก็ดีนะฮะ อย่างนี้เห็นไหมครับ คุณไปลองเล่นดูนะฮะสำคัญมาก ๆ ผมว่าอีกหน่อยจะสำคัญกว่า TripAdvisor ด้วยซ้ำอันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะ คุณไซมอนพูด เพราะเขาเป็น computer nerd เป็น IT nerd เพราะฉะนั้นน่าจะเชื่อได้นะครับ Google Place Facebook สำคัญมาก ดูตัวอย่างนะฮะ ของ Indigo Pearl ผมขออนุญาตเอาของเขามาเลยนะครับ ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของเลย Indigo Pearl เนี่ย Facebook เขาดีมาก ผมเข้าไปอ่าน ช่วงที่วิลเลียมแต่งงานอะ Prince William แต่งงานอะเขายังเอาเรื่อง Prince William มาโฆษณามาคุยได้เลยนะฮะ คุณลองไปอ่านดูใน Indigo Pearl Resort Phuket ลองเข้า Facebook เขาดู เช่น ยกตัวอย่างเช่น ในอนาคตเนี่ย ตอนนี้ถ้าหากเข้า direct booking หาคุณเนี่ยนะครับ คุณเชื่อไหม อย่างแคทเธอรีนแอชเวิร์ดเนี่ยเขาถาม Indigo ว่าไง เขาบอกว่านี่นะ I จะมาอยู่กับ you 15 คืนแหมน่าอิจฉาเนาะ15 คืน คุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่าคุณมีที่เป่าผมกับเตารีดไหมเพราะว่าฉันต้องการให้ฉันไม่อยากแบกของหนัก เห็นไหมฮะเขาไม่อีเมลถามคุณแล้วนะ ต่อไปเขาจะ Facebook ถามคุณ และคนของคุณต้อง Facebook กลับไปได้ Indigo Pearl ก็เพราะมากเก่งมาก เขาบอกว่า โอ้ยไอ amenity พวกนี้ หมูมากเลย อยู่ในห้องหมดแล้วนะ คุณมาเบาๆเถอะ แล้วก็เก็บ space ไว้ด้วย เพราะของที่ภูเก็ตสวยๆ ทั้งนั้น เห็นไหม Facebook มันเป็นของโซเชียล เพราะฉะนั้นมันต้องมีโต้ตอบ โต้ตอบกันแบบเป็นเพื่อนมากกว่าที่เราโต้ตอบแบบ formal แบบอีเมลนะฮะ เสร็จแล้วแคทเธอรีนก็บอก thanks นะเราจะมาเพราะว่าฉันฉลองวันเกิด 50 ปีใน Saturday นี้ เขาพูดว่าไง Indigo Pearl ก็บอก โอ้ awesome นะที่เลือกเราขอบคุณมาก แล้วก็เชื่อว่า you จะมี memorable stay นะฮะ หรืออย่างนี้นะครับ นายคนนี้แอรอนถามบอกว่า ผมขออนุญาตเลยสัก 5 นาที 10 นาทีแล้วกันนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดมีธุระก็เชิญนะครับนายคนนี้เขาถามบอกว่าอากาศเป็นยังไงนะฮะ Indigo Pearl บอกสบายมาก sunny เห็นไหมครับ การโต้ตอบต่อไปเนี่ย <coughs> เขาจะค่อนข้างจะ informal แล้วมือถือสมาร์ทโฟน iPhone ต่อไปการจองโรงแรมเขาจะจองผ่าน iPhone การถามข้อมูลโรงแรมเขาจะถามผ่านพวกสมาร์ทโฟน iPhone พวกนี้นะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากเยอรมัน เมื่อวานพอไปงาน Exhibition ขึ้นรถไฟ ผมก็ดูนายเด็กนั่งหน้าผมอายุประมาณ 20 กว่า <coughs> ตั๋วรถไฟไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ เขาก็ book ในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว พอคนตรวจตั๋วมาเขาล้วง iPhone ขึ้นมา เอาให้ดู รู้จัก QR code ไหมครับ เขาสแกน QR code ใส่เข้าใน iPhone นายคนตรวจตั๋วก็มีเครื่องยิงตืดส่งบัตรเครดิตให้รูดปื๊ดจบ หมายความว่าคุณโดดขึ้นรถไฟได้ทันทีเลย แล้วผมก็ถามเขาบอก you book ยังไง เขาบอกนี่ไง you ก็โหลดแอป you ก็โหลดแอปของ DB ไอ้ Deutsche อะไร Bahnhof อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ you ก็โหลดแอปมา อย่างนี้เลย และ I ก็จองตั๋วรถไฟบน iPhone I ไม่ต้องมี ticket I แค่เอา QR code ให้ดูบน ticket จบ หรือดูตัวอย่าง Twitter ของ Four Seasons ไหมครับ นะนายคนนี้นี่ก็เป็นโซเชียลมีเดียคนหนึ่งนะฮะ Twitter ของ Four Seasons เขาบอกว่าเขาก็ทวิตไปเล่นๆแหละตอนขึ้นตอนอยู่ใกล้จะถึงโรงแรมเขาทวิตไปเล่นๆบอกว่าเอ้ยฉัน look forward มากเลยที่จะไปอยู่ที่โรงแรม Four Seasons ที่ พาโลอัลโตนะฮะ พอไปถึง